สบายดีพี่น้อง วันนี้พบกับบ่าวสุกคือเก่า อยู่ที่ บ้านห้วยมะไลเนาะเมืองนากายแขวงคำม่วน จะพาพี่น้องไปเบิ่งบุญช่วงเรือเนาะ บรรยากาศก็รวมไปหนึ่งเป็นยังไง ไปกันเลย
ธรรมดาอยู่จ้ะ
อันนี้เบิ่งสีอยู่มานี่คือทางพี่อยากกันทางภาค
สีจัง ทัดแล้วบ่เนื้อมันเจิด
เย้ยแต่ก็โตทางหลังเจิดแล้วหลงนวมเลย
ทางหน้าได้เจิดได้
เจิดทางหน้า
แล้วล่ะ ซับแห้งนะให้เรามันกลายห้าเล่มหุ่น ต้นขี้ฮ้อนแล้วทางนี้นี่
เมื่อบ้านห้วยมาไล่น่ะ
ต้นขี้ฮ้อนแล้วภาคนี้ เอาเวิร์นผัดไทยเนาะ วงอ่ะ
เวิร์นอยู่
ไอ้เวิร์นอ่ะ
วงเอ้ยนั่น
โอ้ยช่วยไว้ไว้ไว้
โอ้ยน่ะเลิกโอ้ยขึ้นมาทางนี้
โอ้ยผมกินบ้านหาแล้วเลย
เขามาสิตัวเด่นเด่นมาแล้วนะ
เบิ่งนะภายคักได้มันเห็นเรือ
เนื้อมึงนู้นมันส่งเรือน่ะ เอาเห็นแล้วนี่ไปแล้วหยุดเลยเนาะทางนี้เนาะ
โอ้ตุ๊
กายแล้ว
เสียเปรียบลมเรือ